ครับ มาต่อกันนะ มาต่อกัน ก็ชุดนี้นะ วิดีโอชุดนี้เกี่ยวข้องกับการดึงข้อมูลมาแสดงยังไงนะ จากตารางเนี่ย จะดึงข้อมูลมาแสดงยังไงนะ ด้วยคำสั่ง query ด้วยคำสั่ง query มาเขียนกันเลย open ก่อนนะ new query นะครับ จะดึงยังไงนะฮะ จะดึงยังไง จะเอาตารางที่ชื่อว่านะ personal profile เนี่ยนะ ออกมาแสดงยังไงนะครับ ด้วยคำสั่งอะไร ขยายก่อน ด้วยคำสั่งอะไรนะครับ การจะดึงนะครับ การจะดึงตารางนี้มาแสดงนะ จะเขียนอย่างนี้นะครับ select select นะครับ select ตามด้วยดอกจันนะ ดอกจัน from from นะครับ from อะไรนะ from ชื่อว่าอะไร from ก็คือตารางเนี่ยนะครับ ชื่อตารางชื่อว่าอะไรนะครับ ผมให้เป็น personal profile นะ profile เนี่ยนะครับ อันนี้คือการ select ข้อมูลออกมาดูนะ การดึงข้อมูลจากตารางนี้ออกมาดูนะ ดาวดาวเนี่ย ดอกจันก็คือการดึงทั้งหมดออกมานะครับ การดึงทั้งหมดออกมาแสดงนะ ที่อยู่ภายในตาราง personal profile นะครับกด Ctrl R ดูนะนะฮะนี่คือรูปแบบการดึงข้อมูลจากตารางเนี้ยนะครับ ตาราง personal profile ออกมาทั้งหมดนะ ทุก field นะ ทุก field ที่จะประกอบไปด้วยดังนี้นะ ที่เห็นนะครับ ที่เห็น ไม่เชื่อนะ ว่ามันมีหรือเปล่านะ ลองดูนะ design table นะครับ เปิด ID f name l name age notebook join salary post ID dev ID นะ มีครบไหม เห็นไหมฮะ มีครบไหมครับ ครบนะครับ อันนี้คือรูปแบบ SQL นะ ที่ทำการดึงข้อมูลออกมานะ ง่ายๆก็คือ select ดึงทั้งหมด ดอกจัน จาก form ชื่อว่าอะไร อันนี้ชื่อว่า personal profile นะครับ แค่นี้เองครับ คือการดึงข้อมูลออกมา ง่ายไหมครับ ง่าย เดี๋ยวไปพบกับวิดีโอต่อไปเลย